อยากได้บ้านแปลงมุมที่ไม่ธรรมดาที่ H Villa มีแนะนำบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ หลังนี้เลยค่ะ หลังนี้เป็นหลังที่สวยที่สุดในโครงการเลยค่ะ
พิเศษกว่ายังไงคะ
หลังนี้พิเศษกว่าแน่นอน เพราะหลังนี้เป็นหลังเดียวที่อยู่ตรงข้ามสวนส่วนกลางค่ะ คุณทีน่าเปิดประตูมายามเช้านะคะ จะได้รับแสงธรรมชาตินะคะ และได้เทควิวสวยๆแน่นอนค่ะ
อ่าสายรักธรรมชาติต้องชอบมากแน่
ไม่ใช่แค่สายธรรมชาติที่ชอบแค่นั้นนะคะ สายมูเตลูก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะบ้านหลังนี้หันทางทิศใต้ค่ะ
ๆจริงเหรอแล้วมีผลกับอะไรบ้างคะ
บ้านหลังทิศใต้เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยจะได้รับแสงธรรมชาติ ได้รับลมธรรมชาติเนี่ยถึง แปด เดือน การที่เราได้รับลมธรรมชาติ แปด เดือนเนี่ยนะคะ จะทำให้เราได้รับพลังงานบวก ทำให้เราเนี่ยโชคดีทางด้านทางการงานสุขภาพ แล้วก็ทำธุรกิจก็เฮงๆปังๆตลอดเลยค่ะ
ว้าวตอบโจทย์ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาบ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นที่ ห้าจุดเก้าเก้า ค่ะ เป็นบ้านที่ type ใหญ่ที่สุดในโครงการ เป็นบ้านโรเซนเบิร์กค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ ที่ เอช Villa บางแคสาทร เราอยู่ใจกลางความสะดวกสบายนะคะ มีทั้ง Victoria Garden มีทั้ง The Mall บางแคนะคะ มี Big C Super Center ด้วย ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้ามีลูก โรงเรียนก็ใกล้ค่ะ โรงพยาบาลก็เยอะค่ะ ยังไงจองเลยไหมคะ <laughs>